เคยเจอกันไหมครับ ที่ต้องยืนมองสวนสวยๆ ที่เราเฝ้าดูแลมาตั้งหลายปี แล้วมันก็ค่อยๆ จมหายไปใต้น้ำ เป็นภาพที่คุ้นตาแล้วก็เจ็บปวดมากเลยนะครับสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซาก วันนี้ล่ะครับ เราจะมาคุยกันถึงวิธีพลิกวิกฤตน้ำท่วม ให้กลายเป็นโอกาสทองของการทำเกษตรกรรมกันค่ะ คือเข้าใจความรู้สึกท้อแท้เลยนะครับ เวลาเห็นน้ำค่อยๆ ท่วมผลผลิตที่เราเฝ้าดูแลมากับมือ มันเหมือนเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นเลย ต้องมารบรากันทุกปี แต่เชื่อไหมครับว่าสงครามครั้งนี้เราชนะได้ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่การสร้างกำแพงให้สูงขึ้นเพื่อไปกั้นน้ำนะ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อน้ำไปเลยโดยสิ้นเชิง เราจะเลิกสู้กับพลังของธรรมชาติครับ แต่เราจะหันมาเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมันแทน และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญจริงๆ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะฮะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะปลูกพืชอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการน้ำและเวลาได้เก่งแค่ไหน การรู้จักธรรมชาติของน้ำในพื้นที่ตัวเองให้ดีพอเนี่ยแหละครับ คือกุญแจดอกแรกเลยที่จะไขไปสู่ความสำเร็จ ทีนี้เราก็มี 3 กลยุทธ์เด็ด ที่เปรียบเหมือนเป็นอาวุธคู่กายให้เกษตรกรเลือกใช้เลย ไม่ว่าสภาพพื้นที่น้ำท่วมจะเป็นแบบไหนนะ รับรองว่าต้องมีวิธีที่ใช้สำหรับพื้นที่นั้นๆ อย่างแน่นอนครับ โอเค มาดูที่ตารางนี้กันเลย เราสามารถแบ่งแนวทางรับมือน้ำท่วมออกเป็น 3 รูปแบบหลักๆ ได้เลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าน้ำมาแรง มานานแค่ไหน เรามีวิธีตั้งแต่การหนีน้ำ อันนี้ก็คือชิงลงมือก่อนเลย 2 คือ สู้น้ำ ก็คือการปรับพื้นที่สู้กันไปเลย หรือแม้กระทั่งอยู่กับน้ำไปเลยครับ คือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นระบบนิเวศใหม่ซะเลย มาเริ่มกันที่วิธีแรกกันก่อนเลย หนีน้ำ หลักการง่ายๆ เลยครับ คือเราชิงลงมือก่อนที่น้ำจะมา เราจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่เรียกว่าหน้าต่างทองคำ ก็คือช่วงฤดูแล้งตั้งแต่พฤศจิกายนถึงเมษายนนี่แหละครับ เน้นปลูกพืชที่อายุสั้นๆ เก็บเกี่ยวได้ไวๆ อย่างพวกข้าวโพดหวาน ถั่วเขียว หรืออาจจะเลือกข้าวพันธุ์เบาที่เก็บเกี่ยวได้หมดจดก่อนฤดูน้ำหลากจะมาถึงครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะปลูกพืชยืนต้น หรือว่าทำเกษตรตลอดทั้งปี กลยุทธ์สู้น้ำคือคำตอบเลยครับ เราจะมาปรับพื้นที่กันเล็กน้อย อย่างการยกร่อง ซึ่งก็คือการพูนดินให้สูงขึ้นมาเป็นแถวๆ แล้วก็ปลูกพืชบนนั้น หรือจะทำ polder system ก็ได้ ที่การสร้างคันดินล้อมรอบ เพื่อสร้างพื้นที่แห้งขึ้นมาเลย วิธีนี้จะช่วยยกรากพืชให้สูงพ้นระดับน้ำท่วมขังได้ครับ และสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมลึกและก็นานที่สุดเลยนะฮะ เราจะเปลี่ยนจากการต่อสู้ เป็นการโอบรับมันด้วยกลยุทธ์ อยู่กับน้ำครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ สวนผักลอยน้ำที่ให้ผลผลิตได้แม้พื้นดินจะจมอยู่ใต้น้ำ หรือว่าการเปลี่ยนพื้นที่นาให้กลายเป็นบ่อเลี้ยงปลา สร้างรายได้ในช่วงน้ำท่วม นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของจริงเลย เอาละครับ จากทั้ง 3 กลยุทธ์ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันในสถานการณ์ที่เจอบ่อยที่สุด และอาจจะเป็นโอกาสทองที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือน้ำท่วมระดับเข่าครับ ซึ่งถ้าเรารับมือกับมันได้ถูกวิธีนะ มันจะกลายเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลยทีเดียว 30-40 เซนติเมตรจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ นี่ไม่ใช่ระดับน้ำที่น่ากลัวเลยนะฮะ แต่มันคือระดับน้ำมหัศจรรย์ที่ซ่อนโอกาสมหาศาลเอาไว้สำหรับคนทำเกษตรเลยล่ะครับ เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าถ้าสวนของเราสามารถรับมือกับน้ำท่วมระดับนี้ได้ ที่ดินผืนนั้นจะไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ทำการเกษตรอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพื้นที่ทองคำที่อุดมสมบูรณ์ และก็สร้างกำไรได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ แล้วเราจะรับมือกับน้ำระดับเข่านี้ได้ยังไง ก็มี 2 วิธีหลักๆ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วก็งบประมาณเลยค่ะ วิธีแรกคือการยกร่อง ซึ่งเหมาะกับการปลูกพืชผักหรือไม้ผลหลาย ๆ ต้นเป็นแถวๆ ส่วนอีกวิธีที่ประหยัดแล้วก็เร็วกว่า คือการนั่งแท่น หรือการพูนดินเป็นโคกสูงเฉพาะต้นไปเลย เหมาะสำหรับไม้ผลราคาแพง ๆ ที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ อีกทางเลือกหนึ่งที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะ ก็คือการเลือกปลูกพืชที่มันชอบสภาพดินแฉะ ๆ ไปเลย อย่างเช่นมะพร้าว ชมพู่มะเหมี่ยว หรือว่าเตยหอม พืชพวกเนี้ยไม่เพียงแต่ทนน้ำได้ดีนะครับ แต่ยังเจริญงอกงามในสภาพดินชุ่มน้ำอีกด้วย โอ้โห เป็นการทำงานร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริงเลย ไม่ต้องฝืนเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากพืชแล้วนะคะ น้ำยังพัดพาเอาของขวัญอีกอย่างมาให้เราด้วย นั่นก็คือปลาธรรมชาตินั่นเอง เราสามารถสร้างกับดักปลาได้ง่าย ๆ เลยครับ แค่ขุดบ่อลึกๆ ไว้ในจุดที่ต่ำที่สุดของสวน พอน้ำหลากมา ปลาธรรมชาติก็จะว่ายเข้ามาอาศัย และพอเมื่อน้ำค่อยๆ ลด ปลาทั้งหมดก็จะมารวมกันอยู่ในบ่อให้เราจับได้สบายๆ เลย โดยที่ไม่ต้องลงทุนค่าอาหารปลาเลยแม้แต่บาทเดียว พอเราเข้าใจเทคนิคต่างๆ พวกนี้แล้ว จะเป็นยังไงถ้ารวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน นี่แหละครับ คือที่มาของโคกหนองนาโมเดล การออกแบบฟาร์มแบบองค์รวม ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์น้ำอย่างยั่งยืน หัวใจของโมเดลนี้ก็คือการปั้นดินให้เป็นดาวครับ เราจะขุดดินจากส่วนหนองหรือบ่อน้ำขึ้นมาถมเป็นโคกที่เป็นพื้นที่สูงสำหรับสร้างบ้าน แล้วก็ปลูกไม้ผลยืนต้น ส่วนพื้นที่ราบเดิมก็กลายเป็นนาที่มีคันดินสูงล้อมรอบ ทำให้เรามีทั้งพื้นที่แห้งสำหรับอยู่อาศัย มีพื้นที่เก็บกักน้ำ แล้วก็มีพื้นที่ทำนาที่ปลอดภัย ทั้งหมดนี้อยู่ในที่ดินผืนเดียวกันเลยครับ มาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นเลยนะครับว่ากุญแจสำคัญที่สุดเลยคือการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง เราจะเลิกมองน้ำท่วมในฐานะภัยคุกคาม และเริ่มมองมันในฐานะทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลครับ แล้วพอเมื่อน้ำลดแล้วนะ ก็ยังมีข้อควรระวังที่สำคัญมาก อย่างแรกเลยคือ ห้ามเดินย่ำดินโคลนรอบๆโคนต้นไม้เด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะไปบีบอัดดินจนไม่มีอากาศทำให้รากพืชหายใจไม่ออกแล้วก็ตายได้ ควรรอให้ดินหมาดลงสัก 2 วันก่อน แล้วค่อยเข้าไปบำรุงด้วยน้ำหมักชีวภาพหรือปูนขาว เพื่อฟื้นฟูดินแล้วก็ป้องกันโรครากเน่าครับ และนี่คือรางวัลของการทำงานร่วมกับธรรมชาติครับ เมื่อเราเข้าใจและจัดการน้ำได้ ที่ดินของเราจะกลายเป็นเหมืองทองคำที่มีตะกอนดินอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งก็คือปุ๋ยชั้นดี ถูกพัดพามาส่งให้ถึงที่ฟรีๆทุกปีเลย โดยที่เราแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีเลยครับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองกันดูนะครับ จะเป็นอย่างไรถ้าเรามองว่าน้ำท่วมไม่ใช่ภัยพิบัติ แต่เป็นบริการส่งปุ๋ยฟรีถึงบ้านที่มาตรงเวลาทุกปี การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยนี้แหละครับ อาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตการทำเกษตรไปตลอดกาลเลยก็ได้